นื้อหมูนะครับมา น้ำมันจากหมูไหลเยิ้มๆเลยดูเลยครับ บล็อกบล็อกเลย มาครับพี่น้องมือนี้บ่าวแดงจะพามักเนื้อหมูใส่น้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยนะครับอันนี้ได้ยิน พี่เพิ่นแนะนำปูร้าไปแล้วเพิ่นแนะนำเมนูมานะครับมา กับมักปกตินี่แหละครับแต่ว่าเขาจะใส่น้ำปูร้าพาแซ่บ ของเราด้วยนะจ๊ะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือน้ำปูร้าพาแซ่บ เราจะหมักลงไปกับเนื้อหมูนะครับมา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยผลงามครับ ช่ำๆเลยครับ
อุ้ย
หมู สามชั้นติดซี่โครงหมักน้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวย หอมหอม มึงครับช่ำๆเลยนะครับ น้ำมันจากหมูไหลเยิ้มๆเลยดูเลยครับ บล็อกบล็อกเลย โอ้โหพี่น้อง ป่ะเดี๋ยวห้าห้องไปแซ่บๆกันเลยครับ มาพี่น้องมาบาทนี่เรียบร้อยนะครับผมตำหมักถั่ว กับอ่าซี่โครงหมูหมักน้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยนะครับนี่ โอ้ ช่ำแห้งข้างในครับอบเอา หืม อืม นัว ครับ แซ่บมาก อืม อืม แซ่บมัน กินกับตำถั่วพี่น้องมันค่อยเข้ากัน <laughs> อืม อันนี้ครับ แห้งงามพี่น้องอู้ย ช่ำครับ อือหือ อร่อยมาก กระดูกหมู กระดูกหมูย่างซี่โครง หมัก น้ำปูร้า อืม อืมแซ่บ เข้าท่าพี่น้องโอ้ลมแห้งครับมื้อนี้ หนาวเด้อเด้อพี่น้องบ้านเฮาครับ หนาวแล้วหนาวแล้วนะครับ อืม อืม หมูติดซี่โครง หมักน้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวย แซ่บ พูดนะครับ ผัดใบไผ่ โดนเถื่อคักอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ปูมีต่ำมานะ ต้องครอบไว้ริบเข่า บ่ครอบบ่ได้ครับลมมันแห้ง หน้าเข้าเพิ่นกระแดงเบิด โอ้ตำถั่วหวานเลยครับ มันแก่ครับ อย่าลืมนะครับ ลองเอาไปไปหมักกับน้ำปูร้าดู อร่อยนะ สุดยอด แห่งความแซ่บ ครับครับ เอาขอบคุณขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับคลิปนี้หนาวแน่ลมแน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับนั่งข้างนอกลมแห้งแห้งพี่น้องเข้ายามหนาวแล้วเข้ายามหนาวแล้วช่วงนี้อู้ แต่สำหรับบ่าวแดงอะบ่าวแดงโอเคนะครับแต่ว่ามื้อนี้อยากลมแห้งเป็นตาเล่นว่าวปล่อยว่าว บรรยากาศลมเนาะนี่ครับ เป็นตะมวนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยโดยตลอดนะครับฝากพี่ต่อน้องสุขูสุคนไผ่มักกับกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิร์สุขูสุคนนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือไก่ได้แก้วมือนิโชดโทษให้ไก่จะได้มาผ่านนะครับ ลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ